มาแล้ว ขณะนี้ โกเบโก้เป็นตัวนำคู่กับโชคมีชัย มีมังกรเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นอาชาชัยวงศ์และเยเบรา ที่ป้ายสามโกเบโก้ผ่านว่าเป็นตัวนำโชคมีชัยเป็นตัวที่สองมีมังกรเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นอาชาชัยวงศ์และเยเบรา โกเบโก้จะเป็นตัวนำโชคมีชัยเป็นตัวที่สองมีมังกรเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นอาชาชัยวงศ์และเยเบรา ที่ป้ายซื้อบอกทางตรงโกเบโก้จะเป็นตัวนำโชคมีชัยเป็นตัวที่สองมีมังกรเป็นตัวที่สามที่ป้ายเก้าโกเบโก้จะเป็นตัวนำอาชาชัยวงศ์เป็นตัวที่สองโกเบโก้จะเป็นตัวนำอาชาชัยวงศ์เป็นตัวที่สองโชคมีชัยเป็นตัวที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่หกโกเบโก้วินาที อาชาชัยวงศ์หมายเลขสามชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดแปดแปด วินาที โชคมีชัยหมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาที สามจุดสามเจ็ด วินาที